เรามีแขกน้องแมวมาพักช่วงปีใหม่นะคะ น้องคนเดิมเจ้าประจำอ่ะ มาตลอด เจสซี่ แล้วก็เด็กสองคนนี้ไม่ยอมลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ พาลงไปก็ไม่ยอมจะอยู่บนห้องนี้ก็เลยอาอยู่ไปจ้ะ ไม่ได้ปิดประตูนะคะ ให้เปิดออกมาได้ แล้วก็ซาร่า ซาร่าก็อยู่นี่ค่ะ จัสมินลงไหมลูกจัสมิน จัสมินไปเป้าเร็ว เร็วไปด้วยกันไปเร็วมา มามาจะไปแล้วนะ อ่ะมาหมาไปก่อนนะ อ่ะช้า อ่ะช้า ช้า ไม่แบบไม่ไม่ว่างแล้วนะ วันนี้เลโอลิคุรินะก็เรียนพิเศษนะคะ วันสุดท้ายของปีแล้วป้าป่ายังไปทำงานอยู่ยังไม่หยุด ส่วนมีนี่ก็นั่งทำงานนะคะ แต่แบบกินยาก็ทำให้ง่วงนอน ทำงานไปหลับไปหลับแบบไม่รู้ตัวด้วยนะคะ แบบไม่รู้เลยว่าเราหลับไปตอนไหน เป็นอย่างนี้มาแบบสองสามวันตั้งแต่กินยาแล้วค่ะ งานเลยพูดตรงๆว่าไม่เดินเลยค่ะ แต่ว่าเสียงดีขึ้นเยอะแล้วนะคะเนี่ยพูดเริ่มได้แล้วไม่ไม่เจ็บคออะไรเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ยังไม่หายนะคะ เลยบอกเด็กๆว่าวันนี้คงจะยังไปไหนไม่ได้ ขอพักผ่อนอยู่บ้านอีกก่อน ไม่แน่ตอนเย็นอาจจะพาไปกินข้าวไปอะไรค่ะ นี่ว่าจะทำแกงกะหรี่นะคะ แต่ลืมซื้อหัวหอมค่ะ ก็เลยใส่เท่าที่มีไปละกัน มีเท่านี้แหละก็ใส่เท่านี้ เขาใช้น้ำเท่าไหร่เนี่ย คือต้องบอกว่าไม่ทำมาประมาณหลักไม่รู้กี่ปีอะค่ะ แต่ว่ามันก็ทำไม่ยากนะใส่น้ำไปก่อน อย่างง่ายนะคะ นี่เขาเขียนไว้ก็คือหนึ่งเอาเนื้อลงไปผัด อ่ะเรียบร้อยเนื้อผัด สองใส่ตัวผักแล้วก็น้ำซุปที่อยู่ในลงไปทั้งหมด อ่ะใส่เสร็จก็เติมน้ำสี่ร้อยมิลลิลิตร ใส่ก้อนคาเล่อันนี้ลงไป เท่านี้ค่ะเสร็จแล้ว เนื้อนี้เขาก็บอกว่าผัดให้พอมีสีนะคะ มีสีแล้วก็ค่อยใส่ตัวถุงน้ำผักลงไป แต่นี่เราไม่ตัดอะไรเพราะว่าเราจะให้มันเป็นแบบสไตล์เนื้อตุ๋นชิ้นใหญ่นะคะ แต่จริงๆแบบแค่นี้ก็เอามาโรยเกลือพริกไทยกินได้เลยนะคะเนี่ย เนื้อหอมอร่อยเลย <laughs> ก็อันนี้ค่ะ ใส่ลงไปทั้งถุงเลยนะคะ ก็เติมน้ำไปอีกหน่อย พอเดือดแล้วก็ปิดไฟแล้วก็เอาก้อนคาเลมาใส่ แล้วก็ตั้งจนกว่าจะนุ่มอะแค่นี้เสร็จเลย นี่เป็นยาแก้หวัดนะคะ ที่แบบพอรู้ตัวว่าเป็นก็ไปซื้อเลย คือมันเป็นแบบพรีเมียมนะคะ แล้วก็เขียนว่าโนโด โนโดแปลว่าคอ ก็หมายถึงว่าเราอ่ะเป็นหวัดที่เริ่มจากการเจ็บคออ่ะ ก็เลยซื้อรุ่นนี้มานะคะ กินได้สี่วันเนี่ย เหลือแค่วันนี้ก็หมดแล้วค่ะ ต้องไปซื้อเพิ่มเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ยังไม่หายดีอะค่ะ เหลือนิดนึงนะ เจ็บคอก็เริ่มดีขึ้นแล้ว นี่มาเราดูกันว่าแกงกะหรี่ของเราจะออกมาเป็นแกงกะหรี่ไหม เอ่อ ก้อนผง อันนี้เป็นก้อนคาเลแบบเผ็ดกลางนะคะ มันจะมีอยู่แบบหกอย่างเงี้ย หกก้อนเนี่ยแปลว่าทานได้หกจานนะ พอดีบ้านเราห้าคนก็กินกันได้พอดี นี่ค่ะ ก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟก่อนรอบนึง เราใส่ก้อนแกงกะหรี่ลงไปนะคะ ก้อนคาเลนะ อ้อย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 ออกไหมอ้อยออกแล้ว ตุ้งตุ้ง เสร็จแล้วก็เปิดไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ต้มไปจนกว่าจะเนื้อนุ่มอ่ะ หม้อนี้เหมือนไซส์เล็กนะคะ แต่แบบอุ๊ยพอดีเลยค่ะ ตามสูตรที่เขาให้มาเป๊ะใส่ได้พอดี นี่ทีนี้เราก็ต้มไว้นะคะ เดี๋ยวขอไปทำงานต่อ เสร็จแล้วค่อยมาเช็คดูว่าเป็นยังไงค่ะ แค่นี้ก็ดูโอเคอยู่นะคะเนี่ย หลังจากที่เราก็ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็มีความดูเป็นคาเลขึ้นมาแล้ว ก็กินได้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าอยากให้เนื้อมันนุ่มๆก็ต้มกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่เสร็จแล้วออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ อย่างง่ายค่ะ
Am yours, 'cause I want you and I wanted you to know.
ให้เลือกตักเองนะคะ นี่นะเขาไม่ค่อยกินเนื้อเท่าไหร่
As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand. He held her close under the moonlight as they kept on.
อืมรสชาติเหมือนกินที่ร้าน ป้าป่าเลิกงานเร็วนะคะ ทำงานวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเปิดงานอีกทีหนึ่งวันที่หกเลย หมาก็มารอป้าป่าแล้วเพราะว่าแดดดีนะคะ ให้วิ่งข้างนอกรอป้าป่า กลับมาทำงานต่อนะคะ คือปัญหาเนี่ย ตั้งแต่กินยามาคือทำงานไปแล้วมันก็หลับไปเอง หลับแบบไม่รู้ตัวด้วยนะคะ บางทีแบบพิมพ์ข้อความคุยกับป้าป่าอยู่ดีๆ แล้วก็แบบมีก็เงียบไป ป้าป่าก็งงเป็นอะไรก็คือไม่ใช่หลับอะ หลับแบบงงมาก นี่เป็นทั้งวันตลอดเลย เมื่อกี้ก็คือแบบกำลังนั่งไงดี อ้าวตื่นมา อ้าวหลับ ไม่รู้มันเป็นเพราะผลข้างเคียงของยาหรือเปล่านะคะ ยาแก้หวัดทำให้เรานอนอะไรอย่างงี้งานการก็เลยไม่ไปถึงไหนนะคะ ก็พยายามทำอยู่เพราะว่าเด็กเขาก็แบบอาจจะอยากไปเที่ยว แต่ก็วันหยุดปีใหม่เราก็ไม่ไปไหนไกลอยู่แล้วนะ เพราะว่าคนจะเยอะค่ะ แล้วก็หนาวด้วย แล้วก็ไม่สบายต่างหากหลายอย่างรวมกัน คลิปก็เลยอาจจะแนวแบบอยู่บ้านอยู่บ้านหน่อยนะคะ กินข้าวกับเพื่อนเหรอวันเนี้ย
うん、食べるっていうか、ファミリーマートでご飯買って、なあ、
อ๋อ
食べる。
ซื้อกินที่ Family Mart แล้วก็นั่งคุยกันแถวนั้นอะไรเงี้ยเหรอ
うん。
อ๋อ อุ๊ย เป็นเด็กวัยรุ่นมากเลยอะ
うん。
ไม่ก็แบบว่าเห็นเด็กวัยรุ่นเขาชอบไปแบบว่าซื้อของกันตามเซเว่นแล้วก็ยืนคุยอะไรกันอยู่แถวนั้นไง เออ ที่เห็นไงเด็กมปลายเด็กมต้นน่ะ โอเค งั้นมัมม่าไม่หนูไม่ได้กินมัมม่าทำแกงกะหรี่แหละ
何喧嘩って。
แกงคาเลคาเล อ๋อ เออ หนูก็ไปกินกับเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวมาเอาเงินให้ไปซื้อกินกับเพื่อน กี่คน
三人。
สามคน อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเอาให้ <coughs> พอดีเพราะวันนี้ก็ไม่ได้มาหม่าไม่ได้จะไปไหนด้วยแหละ ยังไม่สบายอยู่ เออก็ไปเล่นกับเพื่อนแทนไป
うん。
อันนี้เป็นพวงกุญแจของที่ระลึกงาน meeting นะคะ มีสามอันก็มีเหลียวฮิคุรินะ แต่เนี่ยมีมีแค่อันเดียวนะคะเหลืออันเดียว คือเราแจกคนละหนึ่งลายนะคะ แต่แบบอาจจะมีคนอยากได้ลายอื่นด้วย ก็เลยเปิด pre-order เฉพาะกิจขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ แล้วก็เข้าไปคลิกในลิงก์ข้างล่างของคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีรายละเอียด แล้วก็ติดต่อทางไลน์พี่เต้ยนะคะ มีสามลายสี่ลายให้เลือกค่ะ เกือบลืมนะคะ ต้องออกไปเซเว่นนะไปกดเงินก่อน อุ้ยหนาวมากตอนกลางคืน อุ้ยยังไม่กลางคืนเย็นๆนะหนูใส่เสื้อกันหนาวนิดนึงหนูนี่มันหนาวมากลูก แล้วดูนี่นะเขาใส่เสื้อแขนสั้น โอ้ย ไปเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ก่อนเนี่ยมาเซเว่นมาว่ามากดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่เนี่ย ปกติไม่ค่อยจะพกเงินสดนะ แต่นี่เดี๋ยวเขาจะมาส่งของต้องเสียเงินเลยรีบมากด เพิ่งเห็นในเซเว่นมี Apple AirTag ขายด้วยนะคะเนี่ย น้ำยาล้างห้องอาบน้ำนะคะเนี่ยของเซเว่นเองเลยเขาทำมาขายด้วย น้ำยาล้างจานก็มีขายถูกกว่ายี่ห้อข้างๆอีก เอาเพิ่งเคยเห็นนะมีขายแบบแชมพู conditioner พร้อมเลย โอ้โห body soft อีกต่างหาก อุ้ยเอาทุกอย่างเลยนะเนี่ย อ๋อแล้วก็กลับมาทำงานต่อนะคะ รู้สึกไออีกแล้ว เหมือนแบบคอจะหายเจ็บ แต่ตอนนี้มาไอแทนนะ คือต้องการจะทำงานให้เสร็จก่อนสิ้นปี จะได้ไม่ต้องทำงานข้ามปีนะคะ ก็ช่วงนี้คลิปอาจจะสั้นนิดนึง เสียงไม่ค่อยมี นี่ยาแก้หวัดหมดแล้ว พรุ่งนี้ค่อยไปซื้อค่ะ ตอนนี้เหนื่อยและขี้เกียจออกไปซื้อ และนี่ค่ะ ดูน้องคนนี้นะคะ น้องที่นีนาซื้อมาเอาไปให้เพื่อนแล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้เอาไว้บ้าน ว่าแต่กระเป๋าหายไปไหน แต่พูดถึงน่ารักจริง ดูน่า น่ารัก น่ารัก ชอบเอง ก็โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน่
Probably something about her eyes and how they're always shining. Or something cliche like ooh.